วัสดี FC สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยนะครับวันนี้สิเอาบักยางไปแจกเพื่อนๆนะครับนี่พี่น้องนะครับ นี่คือหมากยางนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ว่าถึงสองหัวเลย เลขวิ่งมันมีถือว่าแบบโอ้ยกับบ่มีแล้วได้ตัวเดียวเดียวกันเดียวพอดอกก็สนองแน่นอนก็ได้ดอกสามปีสนอง เอาไปเอามา พอจะออกจากหลวงพ่อก็เลยไปลิ้นน้ำชาถวายเพิ่นตอนลิ้นน้ำชาอยู่หลวงพ่อมันกระท่วงขึ้นก็ได้
โยมระวังหก โยมระวังหกระวังเจ็ด สปอนเซอร์แรงเยอะแรงใจ ประภาดาประภาดาประภาดา กินไหมน้องแตงโมกินไหมจ้ากินไหมจ้า ถ้ากินหยิบเอาไปเลยจ้าคนละหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูก
ไม่เคยกิน
เอาไปลองชิมดู
ใส่ยาไหม
ใส่ยาไซยาไนด์ลงไปแล้ว โอ้ยไอ
ใส่ยาว่านี่ขอบคุณค่ะ
ลองชิมดูเอากินกินให้เบิ่งแน่ มันเสียเบื่อบอปอกเปลือกแล้วก็กินระวังยางมาด้วยนะลูกนะ มีช้อนไหม
ไม่มี
ก็บีบีบีแล้วก็ชิมชิมชิม
จังไหน
ก็บีกินชิมเนื้อมันไงลูก
บอกอันนี้กินได้ไหม
ได้
คือบักมากคุณเลย
กินแต่เนื้อข้างในมันนะลูกเออเออใช่
ไม่ได้
มาดูประภาดากินนะคะ
บักน้ำก่อน
อร่อยมากก็จะเป็นน้ำตาล
บักอะไรนะ น้ำนม
กินไหมฝั่งนั้นกินไหมลูก
เลยอ่ะรู้แต่เผ็ด
กินน้ำเด้อค่ะบักน้ำนม10 ปีที่ศาสตร์บ่ได้กิน
จกเลยจ้าจกเลยจ้า
นี่ โอ้ยนึกว่าบุญห่วมเบิดหน่วย
โอ้ย มันปีนฟ้าวไหม
ขออีกหน่วยหนึงแน่
ถ้าปีนเบิดถ้าอันไหนเบิดมันเสียดมันเน่าเร็วเพราะว่ามัน บ่แม่นพันธุ์นิโก
บักน้ำนมเด้อจ้า
บักนมหยังบักยาง
บักน้ำนมเขาเอิ้น ทางสว่างเอิ้นบักน้ำนม
บักยางบาน
เขาเอิ้นบักน้ำนม
บักยางบาน
เอาเบิ่งว่านี่ ทางสกลนครสวรรค์ใดนี่เขาเอิ้นบักน้ำนม
บักน้ำนมนะทั้งสกลเขาเอิ้นบักน้ำนมนะพี่น้องเด้อ
เพชรใส่ไหม อุ้ยเพชรเนี่ยทำไมเนี่ย
เอากลับมาคบกันละตี
อ๋ออันนี้อันยังไหนน้องเขา
โอ้ย ติดขีดเหลืองแล้วทายเห็นหี
ว่าอีเหรออันนี้ยังเอามา
บักยางกินอยู่บ่
ว่าที่ขออายุตอนซื้อ
เอาแม่เอาแม่ไผละสิได้ซื้อปีนมาแต่เฮียน
อีหยังนี่ หมากยัง
บักยาง
คือกินแบบไหนก่อน
ยางบ้านโอ้ยมาถอดที่หยังก่อนแม่
กินนี่ยังก่อนกินแบบไหน
อาติดขนตาก็ได้นะ
กินแบบไหนนี่
เนี่ยใส่ปากคืนโหลด
เอาดีๆ
เออ ทำทาถามเผาพ่อบ้านพ่อแห้ง
เอาสามหน่วยเลยอยู่บ่
เอาโหลดจังนำก็เอา โอ้
เอามาไว้ดูกันได้ดอก
อย่าซองด้วย
ไอ้แม่อีหยังอุ้ย ไม่เห็นได้ด้วยหนึ่งมากินคือหยังนี่
บางอย่างเอามาใส่
ปีนมาแต่เฮียน เอาผู้ละหน่วยกับคุณแม่น่ะเอา
แม่บอกยาง
อุ้ยขายดิบขายดีฮะ
เอาบ้าน เอามาอีกไง
ซื้อก็ได้
แซ่บคืออย่างมันหวานซื้อในไป100
โอ้ย
คอยก็ซื้อ100
โอ้ย
ไปมา
เอามาค่ะ
บ่ขาดเมียมันไกล60โลพุ่น
ว่าหรือว่าไป
แต่ว่ากสิลักเมื่อคือเก่าแล้วว่ามื้ออื่นเอามอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ 50บาท
บ่เอามาดอกเอามาก็สิเอามาให้ซื่อๆนี่ล่ะ
แม่มักมากินขอบคุณเด้อ
อิหยัง
อัน
<laughs>
เจ้าคอยมากอีหลีได้หมากอันนี้น่ะ
บ้านเฮาเอิ้นหมักยางแม่นบ่
แม่นแม่น
เอออันเขาเจ้าเพิ่นว่าหมักน้ำนมเพิ่นว่า
บางอย่างไงบ่แม่
เอออันคนไทยเอิ้นหมากตำนมแต่ว่าบ้านเฮาน่ะเอิ้นหมากยาง
เออ จักก็จังว่านี่ล่ะ อุ้ยขายดีพี่น้องขายดีหลายขายดีหลาย
บางน้ำนม
สิมาหมักน้ำนมหยัง
เอาอีหลีสกลนครสว่างแดนเขาเอิ้นบางน้ำนม
บ่แม่น อุ้ยขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ย
เหนียวตีก็เหนียว
ปวดเลยละแม่
เหลือสองหน่อยพี่น้อง <coughs> เอาแม่กินนี่บ่เอา
มัน กระบังเนี้ยไม่ได้รับการเทือไม่ได้อ่อน
บักอย่าง
กินบ่เป็น
โอ้ยจะกินบ่เป็นแซ่บก็ดอก
อีหลีกินจังไหน
กะเพราเพิ่มกระซ่อนจิ้มตักกินเลย มันก็หวานจ่วยจ่วย จิ้มเบิง อุตส่าห์ปีหน้าผีแขนบาดเบิดประสัน
ไปพูดไหม
แม่น60โลหุ่น ขี่รถจะแบบเมีย
เอากันว่า โอ้กันไปนั่งพักเล่มนี่มันเลยมันเลย
แม่นจะว่าคุ้มให้พยาปาโกมาเมื่อคืนพอจะก็ไปพักแรมหมดซามันจังสิมีหมองนอนก็เลยมาแล้วก็บ่มาแล้วบ่
ก็เออของนอนแล้ว
มาเฮ็ดหมองกินหมองนอนนี่นี่มันอยู่ในเมืองนำ ขนาด
ปฏิซุ่มค่ะโพส
กระซุ่มความงามแม่ล่ะแม่
ไก่ๆแล้วไม่ค่อยงามมาซุ่มอย่างไก่แท้
อุ้ยลูกสาวมาไพ่สนยองไปแล้ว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 
ยาปรับผ้านุ่มไฟไล่แต่หอมนุ่มหอมนั่งที่มัน
โอ้ยมันสิติดขีดเหลือง
เนี่ย
เอา อุ้ย
อะไร
คือมีของรักษาคุ้มครอง
ของลูกค่ะ
คุ้มครองลูกเหรอ
ลูกสาว
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ดูแลลูกค่ะ
ตาย
เป็นแม่ดูแลลูกมีลูกสองคน
โอ้ยเอามาให้ก็กินให้ในเด้อจ้างก็ได้หน่วยละ30
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นก็ให้เพื่อนกินก็ได้ให้แม่กินก็ได้นี่
ไม่
เคยกินอีบอบักอย่าง ภาคกลางไม่รู้จักเลยเหรอแม่
เดี๋ยวนี้เสียใจข่าวว่าเมียไปมี
รู้จักค่ะ
ปีซิมเบิงเร็วๆ
ยังไม่ใส่กินไอ้ข้างในที่มันบอก
เอาซอนตักเอาซอนตักเอามันจังบ่ติดปาก
มาในทุกขวดสีพักเดียว กอดใส่กูละบัด วันทองเอ๋ย กูสิหมุนให้ล่างชีว่ามึงจะต้องหมุน
ไม่มีช้อนอ่ะ มันมีช้อนเหลืออยู่
สัมมาสุขแท้
ไม่เอาหรอจิบ
ชีว่าเจ้าสิบ่น้อง
กูไม่ชอบกินแบบบ้านกูมีเป็นต้นเนี่ย
ไม่เคย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ยเอาหลอดตักกินแต่ได้โตนแท้ คำว่ามากก็สิบ่กินให้ได้นี่ก็สิทิ่มฮอดยามมื้อเช้าได้นี่
กูบังแสงอยู่ได้นี่ กูบังแสง
อร่อยมาก
คิดตัวหรือเปล่าโกหก <laughs> ไปแล้วไม่กลัวน้องแล้ว เขาสิหายหัวเดี๋ยวอันเจ้าที่เขาสิด่า เอามาใส่เพลงหยังนี่ ฮะ เอาแหมม เลิศมีป่าดอกไม้จักหน่อยก็สิมีผีเสื้อตามมา เริ่มมีดอกไม้จักหน่อยปีกผีเสื้อก็สิบินมาก่อน <laughs>
หาหน่อยนะ
ฮะ
มันตาพอร่มสาธารณะฉันเนี่ย
โอ้ยจะแม่นใส่คักเนาะ
มันยังหันใจง่าย